เริ่มจากวิ่งปลาก่อนครับ ขับรถวิ่งปลา
อืม อืม
พอนี้พอผ่านตัวจากเบื่อการทำไร่ไงทำไร่มันใช้ทุนมันไม่ได้ผลกำไรตามที่ควรไง
ไร่อ้อยอะนะพี่เนาะ
ครับผม
อืม
ราคาไม่ดีด้วย พอผ่านมาเลี้ยงปลามันโชคชะตามาทางนี้ก็เลย มันมีผลกำไรดีไงผลกำไรมันดีกว่าการทำไร่
ฮะ
ผมมีร้อย สามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้ากระชัง
ครับผม
โอ้โฮ ไม่ธรรมดานะ ฮะ ในแม่น้ำแควน้อยเนี่ยนะ
ครับผม
ร้อยสามสิบเก้ากระชัง
ครับผม
ถามนิดนึงพี่ เรื่องของการเลี้ยงการบริหารจัดการ การเลือก การเลือกลูกพันธุ์ การเลือกอาหาร การเลือก partner เล่าให้ฟังหน่อยว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างครับ
ลูกพันธุ์นี้มันก็ต้องศึกษาเอาเองครับพี่
อืม
มันต้องเลือกลูกพันธุ์ที่แข็งแรง ถ้าเอาลูกพันธุ์มาไม่ดีก็คือผลกำไรมันก็ไม่มีเลย
ของเราที่เรา
เราก็ทดลองโดยการที่ว่าให้เขาเอามาก่อนเอามาทดลองให้เราเลี้ยงเนี่ย
อืม
คือเราซื้อเงินสดเขานี้แหละ เราก็ทดลองเลี้ยงไปถ้ารุ่นแรกมาเลือดรอดเยอะอย่างรอดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยเราก็จะสั่งเขาต่อเนื่องไว้
อืม
คือน้ำพันธุ์ปลาดี
ปัจจุบัน ซี แบม ก็คือการคิดภาษีนะคะ การคิดภาษีไม่ได้คิดภาษีตรงๆอย่างเดียว เขาจะดู carbon footprint ว่าในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงกุ้งของเราเนี่ยปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรื่องนี้กรมประมงก็ทำรองรับอยู่นะคะ โดยเราทำเราได้งบประมาณจาก เอฟ เอ โอ นะคะ แล้วก็ปีปีที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการ ทำโมเดลของการใช้พลังงานทางเลือก แล้วก็ใช้ระบบ ดี โอ อัจฉริยะนะคะในการลดพลังงานนะคะ ตรงนั้นก็จะทำให้เราลดเรื่องของ carbon emission ได้นะคะ ตรงนี้ ถ้าประเทศไหนนะคะที่มีสินค้าแล้วก็มี carbon footprint ที่สูงนะคะ ตรงนั้นเขาคิดภาษีต้นทุนเราจะสูงขึ้น เราก็จะไปแข่งไม่ได้ ถึงแม้มันดูแล้วมันอาจจะยังไม่ใช่ใกล้ตัว แต่มันก็ไม่ไกลเกินไปนะคะ เร็วๆนี้นะคะน่าจะ หลายประเทศอาจจะมีการนำออกมาใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ